Okay. Yeah.
พวกนั้นเนี่ย ถ้าเขามีปัญญานะผมก็พูดตรงๆเลยนะครับว่าเขาต้องรู้ว่า ลุงพลจะรอด แม้จะพยายามคิดอย่างหนึ่งอย่างใดว่ามันไม่เข้าข้อกฎหมายหรือในกฎหมายจะต้องมีอันนี้อันนี้อันนี้จึงจะ จึงจะมีความผิดถ้าไม่มีอันนี้อันนี้รอดแน่นอนคุณก็รู้อยู่แล้วว่าลุงพลต้องรอด ไม่ได้หมายว่าลุงพลไปทำลายหลักฐานนะครับลุงพลไม่ได้ทำอะไรในฝั่งตรงข้ามของเขาเลย ลุงพลอยู่แต่ฝั่งเขาดังนั้นลุงพลจะรอดเนี่ยเพราะลุงพลไม่ใช่คนทำ ใครคิดแบบนี้กดหัวใจรัวๆครับ ผมก็เลยว่าบอกฝั่งนู้นว่าเออเราก็อยากบอกว่ามันบ้าหรือเปล่าวะแต่เราก็อ่ะรักษาในมุมมองของมนุษย์ความคิด มันมีที่มาของความคิดทั้งนั้น นะฮะ ดังนั้นลุงพลเนี่ย ยิ่งมาล่าสุดเนี่ย ลุงพลจะได้ใจ จะได้ใจสังคมไปเรื่อยๆครับเอาง่ายๆฮะฝั่งตรงข้ามที่ พวกมันก็ไม่รู้ว่าใครทำแล้วมันจะมาบอกว่าลุงพลเป็นคนชั่วได้ยังไงดังนั้น พวกคุณแค่รักษาความคิดเดิมๆให้อยู่ในขีดใกล้ๆความ ความดีของคุณนิดหนึ่ง คุณก็จะเห็นว่าลุงพลไม่ผิดคุณจึงไม่กล้าด่าลุงพลอีก แค่นั้นเอง อย่าบอกว่าแต่ยูทูบเบอร์ฝั่งตรงข้ามลุงพลแล้วก็มาด่าลุงพลตลอดมาครับเขาไม่รู้แน่นอนครับ เขาไม่รู้ แต่ที่เขาด่าลุงพลเนี่ยเพราะว่าเขาไปชอบ ฝั่งแม่ ชอบแบบไหนไม่รู้ชอบหน้าตาชอบ เอ่อชอบหน้าตาชอบการศึกษา ชอบฐานะทางสังคม ชอบว่าเป็นคนใจบุญสุนทานหรือชอบว่าเขาเป็นคนที่หน้าตาบึ้งตึงก็เลยชอบมันไม่รู้ว่าพวกเขาไปชอบทางแม่ยังไง ก็แล้วแต่ครับมันเป็นสิทธิ์ของเขา แต่คุณไม่ได้เห็นว่าลุงพลเป็นคนฆ่าคุณไม่ได้เห็นว่าลุงพลเป็นคนทำ แต่ทำไมคุณจึงด่าลุงพล ดังนั้นวันนี้คุณไม่ด่า มันก็แค่ คุณขยับลงมาจุดศูนย์ของคุณนิดหนึ่งแค่นั้นเอง ถ้าคุณมีปัญญาคุณก็เห็นว่าอ้าว กูก็ไม่รู้ว่าลุงพลทำไม่ทำ ก็แค่นั้นเอง ถ้ากลับมาสู่โหมดเดิมคือโหมดโรงงานเนี่ย ก็คือเหมือนกับเริ่มจากศูนย์ใหม่คุณก็เห็นว่าลุงพลเนี่ย เป็นผู้บริสุทธิ์นะ วิธีคิดง่ายๆ ถ้าคุณจะพยายามว่าลุงพลมีคนเป็นคนผิดเนี่ยคุณจะต้องลำบากนิดนึง เพราะคุณจะต้องไปบอกศาล ด้วยหลักฐาน ดังนั้นถ้าคุณไม่มีหลักฐานให้ศาลเชื่อว่าลุงพลฆ่า มันเป็นความผิดของคุณ มันไม่ใช่ว่าลุงพลไปทำไม่ไปทำไปซื้อไปนั่นไปนี่ลุงพลอยู่เฉยๆของเขา ลุงพลอยู่เฉยๆก็รอดครับ ศาลจะให้ความสำคัญที่พยานฝ่ายโจทก์ ถูกต้องไหมปากเปล่าศาลไม่เชื่อหรอกครับ ดังนั้นเรื่องการขึ้นลงขึ้นศาลทุกคดีมันก็จะมีสองฝ่ายระหว่างใครถูกใครผิดไม่รู้ ก็เลยให้ผู้มีความชำนาญพิเศษ มาไต่สวนไตร่ตรอง วิเคราะห์ นะครับหรือใช้ดุลพินิจ หรือใช้อัตวิสัย ใช้ความเห็นส่วนตัวในการแยกแยะ นะครับ แค่นั้นเอง ดังนั้นลุงพลไม่ ไม่ใช่คนทำแต่แรกถ้าเราพูดว่าเพราะเราก็ไม่เห็นเมื่อเราไม่เห็นลุงพลทำเราจะบอกว่าลุงพลทำได้ยังไง ไอ้ฝั่งนู้นก็ไม่ได้เห็นลุงพลทำเพราะเพราะว่าคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานแต่เสือกบอกว่าลุงพลทำใครล่ะเป็นคนชั่วใครเป็นคนดีครับในในมุมนี้ใครเป็นคนดีคนชั่ว คุณผมก็อยากให้พวกคุณนี่มีหลักฐานว่าลุงพลทำ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าลุงพลทำผมก็ไม่เอาลุงพล แต่พวกคุณไม่มีพวกผมไม่มี แล้วคุณมีจิตใจชั่วร้ายขนาดไหนครับไปชี้หน้าคนที่คุณไม่รู้ว่าใครทำ แค่นี้ก็บอกแล้วว่าพวกคุณนี่ใช้ไม่ได้ นะ พวกคุณใช้ไม่ได้เลยนะฝั่งตรงข้ามลุงพลเนี่ย แล้วเสือกมาเสือกผมใช้คำว่าเสือกเลยนะไอ้สองตัวนี่ผมใช้คำว่าเสือก เป้าประสงค์ผมไม่รู้ว่าคุณมาเสือกฝั่งลุงพลด่าลุงพลด้วยเนี่ยคุณมีเป้าประสงค์อะไร แน่นอนครับ คนคนหนึ่งป้าแตนพูดไว้แล้วเมื่อวานครับ ขนาดอารมณ์ขนาดนี้บอกได้ว่า นอนผวาแน่ คนไม่มีผมครับป้าแตนบอกว่าจะทำให้ไม่มีฝาบ้านหมายความว่าจะต้อง เรียกร้อง เป็นล้านนี่แหละครับ เรียกร้องความเสียหายเป็นล้านล้านเลย เอามันสิบล้านเลย ผมไม่รู้นะว่ามันมีสองข้อที่ป้าแตนบอกว่าไอ้คนไม่มีผมเนี่ยเดินเกมพลาดเอง ป้าแตนพูดว่า จะให้มันไม่มีฝาบ้านฝั่งนั้นเคยข่มขู่ลุงพลว่าจะให้ไม่มีฝาบ้าน เป็นไงล่ะไอ้คนข่มขู่ว่าลุงพลไม่มีฝาบ้าน คดีที่มันฟ้องลุงพลน่ะกลายเป็นว่าลุงพล รอดรอดทุกคดีแล้วมันอยู่ไหนตอนเนี้ย ที่มันข่มขู่เขาว่าจะไม่ให้มีลุงลุงพลไม่มีฝาบ้าน เวลาพูดเนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่มากครับ จะฟ้องแพ่งลุงพลเรียกสิบล้าน สามแสน โอ้โห แต่ตัวเองไม่มีหลักฐานเด็ดอะไรเลย เขาเรียกว่า ตัณหามันเยอะ ความอยากได้มันมาก อยากทำลายคนอื่นเยอะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นอกุศลในใจ ถ้าคุณคิดอย่างนี้อยู่คุณไม่มีทางเจริญหรอกครับ เพราะคุณไม่ใช่การคิดดี มันเป็นการคิดที่ไม่ดี โลภ คุณ ข้อที่หนึ่งของการ มโนกรรมทุจริตครับหนึ่ง โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ผู้อื่น คุณอยากได้ทรัพย์ลุงพล นี่คือ เขาเรียกว่ามโนกรรมทุจริตข้อที่หนึ่ง คุณเต็มไปหมดเลย โลภเพ่งเล็ง อุปกรณ์แห่งทรัพย์ผู้อื่นคืออยากได้เงินลุงพล อยากได้เงินมากอยากได้มาก สอง จิตใจพยาบาทนี่คือ การคิดที่ชั่วอันที่สอง มันอยู่ในฝั่งไหนครับ คนอยากได้เงินลุงพลแล้วก็พวกพยาบาทลุงพล เต็มเต็มข้อเลยคุณทำบาปทางใจมาแล้วสามปี ยังจะบาปต่อไปอีก พวกคุณจึงทำอะไรไม่สำเร็จไงครับเพราะคุณมีแต่ความบาป มโนกรรมทุจริตของคุณเต็มไปด้วย โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ลุงพล อยากได้ทรัพย์ลุงพลอยากได้เงินลุงพลอยากได้เงินลุงพลอยู่นั่นแหละ สองพยาบาท คุณโกรธเกลียดลุงพลแสดงว่าพยาบาทคือการคิดประทุษร้าย คุณจะมีความคิดประทุษร้ายประทุษร้ายต่อทรัพย์ลุงพลแล้วยังประทุษร้ายต่อลุงพลประทุษร้ายต่อภรรยาลุงพลประทุษร้ายต่อครอบครัวเขา นี่คือทางมาของจิตที่ พยาบาท พยาบาทคุณก็เบียดเบียนทางใจกับลุงพลเนี่ยสาปแช่งลุงพล เบียดเบียนด้วยวาจาต่อลุงพลมาสามปีคุณลองคิดดูครับอกุศลมูลก้อนเบ้อเร่อเท่อในสามปีเนี่ยมันจึงทำให้ฝ่ายด่าลุงพลไม่เจริญสักคนครับ